สถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สายเชียงรายยังคงน่าห่วงนะครับ หลายจุดที่ประสบภัยการช่วยเหลือก็ยังไปไม่ถึงชาวบ้านก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอด ด้วยการร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อโซเชียลนะฮะเรียกได้ว่าคนก็แชร์เรื่องนี้ต่อกันเนี่ยนะครับ เพื่อให้การช่วยเหลือทั้งชีวิตคนแล้วก็ชีวิตสัตว์ด้วยเนี่ยนะครับ ไปดูกันที่เพจ เฟซบุ๊ก ชุมชนคนแม่สายที่มีสมาชิกกว่า 170,000 คนครับ กลายเป็นอีกช่องทางสำคัญที่คนในพื้นที่อำเภอแม่สายเชียงรายที่กำลังเจอกับภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ใช้เป็นช่องทางในการขอความช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ครับ อย่างเช่นผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้นะครับ มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือให้คุณตานะฮะในพื้นที่เหมืองแดงใต้ซอย1ตำบลแม่สายก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีคนติดอยู่ในบ้านพักเป็นจำนวนมากนะครับ โดยระบุว่าตอนนี้น้ำท่วมสูงคุณตารายนี้ต้องนอนลอยอยู่ริมน้ำต่างบ้าน ก็เป็นบ้านพักชั้นเดียวด้วยเนี่ยนะฮะไม่มีที่จะเกาะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการโพสต์ด้วยที่เป็นโพสต์ขอความช่วยเหลือเร่งด่วน เพราะว่ามีคนป่วยเพิ่งเข้ารับการผ่าตัด2คนติดอยู่ บริเวณบนหลังคารถกระบะนะครับ นี่นะฮะ เห็นได้ว่านี่มีคนติดอยู่ในบ้านหลายต่อหลายเคสเนี่ยนะฮะ และตามภาพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคนในโซเชียลเขาโพสต์ภาพว่ามีคนป่วยเพิ่งเข้ารับการผ่าตัด2คนติดอยู่บนหลังคารถกระบะตามที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นภาพของหลังคาโรงจอดรถที่ท่วมสูงเกือบมิดหลังคาแล้วก็ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงต่อเนื่องนี่นะฮะ คนโพสต์เองก็ติดอยู่ในที่พักเหมือนกันนะครับบริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับประตูหลังโรงเรียนไม้ลุงขน
สงสารแต่คนอยู่ในนี่ค่ะ
มีคนติดอยู่บริเวณใกล้เคียงรวมกว่า 20 ชีวิตนะฮะ
เนี่ย ที่ลงจอดรถสองคน ที่เขาป่วยอยู่ตอนนี้จะมิดแล้ว
นี่ฮะ นี่
เราก็ไปช่วยไม่ได้ตายแน่ๆดู
เราก็ไปช่วยไม่ได้เพราะเขาก็ติดอยู่เหมือนกันคนถ่ายนะ
สงสารแต่คนอยู่ในนี่ค่ะเนี่ย
คุณป้ารายนี้ติดอยู่ใน
ที่ลงจอดรถสองคน
บ้านพักเนี่ยนะครับย่านเหมืองแดงซอย 1/1 ผามควายเพียงคนเดียวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน้ำป่าก็ไหลท่วม
ที่เขาป่วยอยู่ตอนนี้จะมิดแล้ว เราก็ไปช่วยไม่ได้
ไหลเชี่ยวคนก็ไม่สามารถออกได้เนี่ยนะครับคนโพสต์ก็วอนให้คนที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือนะครับ ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็มีคนใช้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อกลางขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าระดับน้ำที่แม่สายเนี่ยไหลเชี่ยวกรากจนชาวบ้านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จริงๆหลายกรณีได้รับการช่วยเหลือท่ามกลางการลุ้นระทึกนะครับอย่างเช่นคุณลุงเต็นท์แดงอายุ86ปีคุณลุง86ปีแล้วนะติดบนหลังคา เต็นท์เขียงหมูบริเวณตลาดไม้ลุงขนตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับจนกระทั่งเช้าวันนี้เท่ากับว่ากินเวลากว่า 20 ชั่วโมงนี่ฮะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงมากแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์กันตลอดทั้งคืนเลยนะครับจนกระทั่งเวลา 10:45 น.เพจคุณกันจอมพลังครับได้ไลฟ์สดพาแชมป์เจตสกีฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเข้าไปรับตัวคุณลุงออกมาได้แล้วนะฮะท่ามกลางการลุ้นระทึกของทุกฝ่ายเดี๋ยวไปดูวินาทีที่ทีมงานของคุณกันจอมพลังพาคุณลุงออกมากันหน่อยฮะ
ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทีมยืนยันก่อนว่าโอเค ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ยกมือแล้วครับ โอ้โหสบายมากเลยครับ ทีมเจ็ตสกีของเรา โอ้โห โอ้โห นี่ครับของจริง ทีมเจ็ตสกีของเราช่วยได้แล้ว ช่วยได้แล้ว โอ้โห ช่วยได้แล้วครับ ช่วยลุงได้แล้วนะครับ ช่วยคุณตาได้แล้วนะครับ
ก็ต่อไปตาม มาเราตั้งใจก็คือ ได้รับมอบหมายจากนายกสมาคมเจ็ตสกีแล้วก็พี่กันกำลังว่าเพื่อคุณตาก่อนเคสนี้เป็นเคสที่ 86 แล้ว อยู่มา2 วันแล้ว แล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วตัวเย็นหมดเลย ที่ก็อยู่นะไม่ได้ที่น่าอยู่เลย
ตอนคุณตาลอยคออยู่เลยใช่ไหมครับ
นั่งยากลำบากมากครับ
โอ้โห
นั่งจนรู้แล้วแหลมครับ
โอ้
เป็นรถดูน้ำแหลม
เนี่ยครับ คุณกันจอมพลังเนี่ยขอให้เข้าช่วยเคสนี้เร่งด่วนก่อน นะตอนนี้
โอ้ต้องชื่นชมทีมงานจริงนะฮะนี่ฮะคือกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวนะแต่ว่าเขาใช้วิธีการที่แบบมันต้องเป็นเทคนิคเฉพาะนะฮะโดยเฉพาะคนที่ขับเจ็ตสกีแล้วต้องทวนน้ำแบบนี้นะไม่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ ใช่
เทคนิคนี้เนี่ยนะฮะที่เขาเอาลงไปช่วยเหลือคุณลุงออกมาได้เนี่ยนะครับ อยู่กับ2 วันแล้วอ่ะเนี่ยขนาดคนในพื้นที่เขาก็เป็นห่วงกันเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ก็มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจคุณกันจอมพลังที่พาแชมป์เจตสกีฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวช่วยคุณลุงไว้ได้ นะฮะก็เป็น อีกคลิปอันนี้ช่วยชีวิตสัตว์ครับไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับน้องหมูบำเรอครับที่เพจคนรักสุนัขแมวเชียงรายโพสต์ขอความช่วยเหลือบอกว่าใครก็ได้ขอรถมาขนย้ายหมูทีบำเรอเป็นหมูถูกไถ่ชีวิตมาแล้วเจ้าของก็เลี้ยงอย่างดีทำพื้นที่สูงแล้วแต่ว่าวันนี้น้ำทะลักเร็วมากตอนนี้บำเรอกลัวมากๆช่วยด้วยเนี่ยนะฮะก็เนี่ยฮะทั้งคนทั้งสัตว์ได้รับผลกระทบไปตามกันนะครับจนล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาทางเพจโพสต์ความคืบหน้าว่าบำเรอได้รับการช่วยเหลือแล้วฮะถือเป็นการรอดจากน้ำท่วมครั้งที่4แล้วนะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้การช่วยเหลือขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เอาใจช่วยบำเรอด้วยนะครับ นอกจากบำเรอแล้วฮะ อีกชีวิตที่ช่วยก็คือน้องหมาครับที่เจ้าของเนี่ยอพยพหนีน้ำท่วมไปได้แต่พาสัตว์เลี้ยงไปไม่ได้เนี่ยฮะสภาพมันสะบักสะบอมข้าวก็ไม่มีจะกินคนก็ต้องเอาข้าวเนี่ยไปให้การช่วยเหลือหิวโซเลยครับมีทั้งหมด5ตัวด้วยกันฮะติดอยู่ในบ้านพักที่น้ำท่วมสูงบริเวณหมู่บ้านปิยพรอำเภอแม่สายครับล่าสุดสุนัขทั้ง5ตัวพร้อมกับเจ้าของเนี่ยก็ถูกช่วยเหลือพาไปยังบ้านพักที่ห่างไกลจากน้ำท่วมแล้วนะฮะ ตลอดทั้งวันครับตอนนี้หลายหน่วยงานทั้งรัฐและก็เอกชนนะครับอย่างเช่นมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายครับโดยเฉพาะคนที่ติดอยู่ตามบ้านพักเนี่ยนะครับ กระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยวกรากก็ต้องใช้วิธีเนี่ยฮะใช้เชือกผูกตัวเพื่อความปลอดภัยจนกว่าจะช่วยคนออกมาได้ไปดูนาทีชีวิตในขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชาวบ้านกันครับ
ค่อยๆเดินมา นิดเดียว เนี่ยแรงอยู่ตรงเนี้ย
นี่ฮะน้ำแรงมากขนาดนี่พี่กู้ภัยเขายังตัวไปกับกระแสน้ำเลยแล้วก็ต้องช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันเนี่ยนะฮะทางกู้ภัยดึงตัวของคุณพี่แล้วก็ดึงตัวชาวบ้านมาเนี่ยนะฮะ นี่ฮะตอนนั้นยิ้มสู้นะเพราะว่าน้ำมันหนักจริงๆแล้วผู้หญิงคนเดียวข้ามมาเนี่ยโอ้ไม่อยากจะคิดเลยนะ
คือมือเนี่ยเกี่ยวเอาไว้นี่คือห้ามหลุดเลยนะคุณผู้ชมนะคือถ้าหลุดไปเมื่อไหร่เนี่ยเห็นกระแสน้ำไหมคะมันพัดไปขนาดนั้นได้อะคุณผู้ชมแล้วดูสีมันสิขุ่นเข้มคือถ้าสีใสเนี่ยเรายังพอเห็นว่าตัวพัดไปไหนได้นะแต่นี้พอมันเป็นสีขุ่นแบบนี้แทบจะมองอะไรไม่เห็นข้างล่างเลยนะคุณผู้ชมนี่นะคะ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ โอ้ โห คนสู้กับกระแสน้ำแบบนี้หมดแรงเป็นธรรมดานะฮะ
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นเชือกอุปกรณ์ต่างๆตัวล็อกต่างๆตอนนี้สำคัญมากเลยนะเป็นอุปกรณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปช่วยเหลือคนในพื้นที่นะครับ เรื่องนี้ครับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีพร้อมด้วยพลเอกธีรยุทธ์ จินฮิรันผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านปิยพรซอย 3-5 อำเภอแม่สายจำนวนกว่า 800 คนที่ติดอยู่ในบ้านออกจากพื้นที่หลังจากน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายหนักนะครับโดยไปแจกจ่ายอาหารกล่องน้ำดื่มพร้อมกับนำรถยนต์ตรวจการเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ช่วยขนย้ายผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ของมีค่าออกยังพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าระดับน้ำสูงอย่างต่อเนื่องพอคนติดตามข่าวนี้นะคุณผู้ชมคนก็ตั้งคำถามว่าเรื่องของการอพยพต่างๆเนี่ยมีการแจ้งเตือนมาก่อนหน้านี้ไหมเพราะ คนติดอยู่เยอะจริงๆนะรอบนี้นะฮะ
เสียงสะท้อนเยอะมากนะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะตรงนี้คือเราเจอปัญหาน้ำท่วมเนี่ยทุกปีนะคะแต่สิ่งที่มันจะช่วยบรรเทาเบาบางได้เนี่ยก็คือการแจ้งเตือนนะคะอย่างแรก
การรับมือด้วยนะเตรียมพร้อม
แจ้งเตือนการแก้ปัญหานะคะงบประมาณเครื่องมืออุปกรณ์การช่วยเหลือแม้แต่เจ้าหน้าที่ครั้งนี้เนี่ยมันมีการสะท้อนออกมาได้ชัดมากเลยจากคนในพื้นที่บอกว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยเป็นกู้ภัยซะมากกว่านะที่ลงทุนลงแรงไปช่วยเหลือรวมถึงองค์กรที่เป็นภาคประชาสังคมนะคะที่ลงไปช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยว่าทางภาครัฐเนี่ยจะมีวิธีจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะ